สวัสดีค่ะ สรรพคุณทางยาของผักแพว เรามารู้จักผักแพวกันนะคะ ผักแพวมีชื่อสามัญว่าเวียดนาม Coriander มีอยู่ด้วยกันสองชนิดนะคะ นั่นก็คือผักแพวขาวและผักแพวแดงนั่นเองค่ะ ผักแพวมีชื่อท้องถิ่นมากมายตามแต่ละภาคนะคะ อย่างเช่น พริกม้า พริกม่า หอมจันทร์ ผักไผ่ ผักแพว จันโฉม จันแดง ผักไผ่น้ำ ผักแผ้ว ผักแพรว หรือหอมจันทร์นะคะ เรามาดูสรรพคุณของผักแพวกันนะคะ ผักแพวมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระมาก สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ ช่วยในการชะลอวัย ป้องกันการเกิดมะเร็งได้ ป้องกันเกิดโรคหัวใจ และยังช่วยให้เจริญอาหารด้วยนะคะ ผักแพวยังช่วยบำรุงประสาท บำรุงและรักษาสายตาได้อีกด้วยค่ะ ยังช่วยรักษาโรคหวัด รักษาโรคปอด รักษาหอบหืดได้ แก้ไอ ช่วยขับถ่าย แก้อาการท้องผูก และยังรักษาโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ด้วยนะคะ ช่วยในการขับลมในกระเพาะอาหารได้ ราก ลำต้น ใบ ดอก ของผักแพวนะคะ สามารถรักษาโรคริดสีดวงทวารได้ ผักแพวยังช่วยในการรักษาโรคตับแข็งได้นะคะ ลดอาการอักเสบ หากมีตุ่มคันหรือกลากเกลื้อนที่เกิดจากเชื้อรานะคะ ผักแพวก็ช่วยได้ โดยนำทั้งต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราก ลำต้น ใบ หรือดอกนะคะ นำมาตำให้ละเอียดผสมกับเหล้าขาว เสร็จแล้วใช้ทานะคะ จะช่วยในการรักษาได้ค่ะ มาดูประโยชน์ของผักแพวกันนะคะ ผักแพวช่วยเผาผลาญไขมันในเลือดได้ บำรุงและรักษาสายตา และยังช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงด้วยนะคะ สามารถนำไปประกอบอาหารได้ โดยเฉพาะนำไปเป็นเครื่องเคียงกับอาหารรสจัดของภาคอีสานหรือภาคเหนือรวมไปถึงอาหารเวียดนามด้วยค่ะ และที่สำคัญผักแพวยังช่วยลดกลิ่นคาวปลาได้ด้วยนะคะ เรามาดูคุณค่าทางโภชนาการของผักแพวกันนะคะ ใน หนึ่งร้อย กรัมมีพลังงานถึง ห้าสิบสี่ กิโลแคลอรี่ค่ะ ประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรต เส้นใยอาหาร ไขมัน โปรตีน และน้ำ รวมไปถึงวิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง สอง สาม วิตามิน ซี แคลเซียม ธาตุเหล็ก และฟอสฟอรัสนะคะ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากผักแพวกันนะคะ ขอบคุณข้อมูลจาก เมดไทย ดอท คอม ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามเรื่องราวใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ